คือเชื่อเลยว่าหลายๆคนนั้นงงว่า Rov จะได้รับผลกระทบจากกฎหมายจีนยังไงมันไม่ได้เปิดที่จีนนะ ก็ใช่มันไม่ได้เปิดที่จีน แต่บริษัทที่พัฒนาเกมมันน่ะเป็นของจีนไงล่ะ Rov โดนพัฒนาโดยบริษัท TiMi Studio แต่ TiMi Studio นั้น ก็เป็นบริษัทแยกย่อยมาจาก Tencent ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent นั้นเป็นบริษัทจีน ซึ่ง TiMi Studio ที่ดูแล เอช โอ เค กับ ROV ก็เป็นแค่บริษัทแยกย่อยใน จากหลายบริษัทของ Tencent น่ะ คือว่าไงล่ะ พูดให้เห็นภาพเป็นแผนผังดีกว่า เหมือน Tencent เป็นแม่ใหญ่ มีบริษัทในเครือแยกย่อยหลายอันก็เปรียบเสมือนลูก แต่นี้เราพูดถึง ROV ใช่ไหม เราก็จะขอยกเป็นบริษัท TiMi บริษัท TiMi นั้น เปรียบเสมือนลูกของ Tencent เป็นบริษัทที่พัฒนาเกม ซึ่ง TiMi Studio นั้นมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซินเจิ้นประเทศจีน เข้าใจยังว่าทำไมกฎหมายจีนถึงโดน ROV ด้วย เพราะ ROV อยู่ในสังกัด TiMi TiMi เป็นบริษัทที่พัฒนาเกมในเครือจีน เพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายจีนออกอะไร ROV ถึงแม้จะไม่ได้เปิดที่จีนก็โดนด้วย อ่าอันที่จริงความสัมพันธ์ของ เอช โอ เค กับ ROV มันไม่เชิงแม่ลูกนะ มันควรจะเป็นพี่สาวกับน้องสาวมากกว่า คือ เอช โอ เค ออกมาก่อน แต่เปิดในจีน แล้ว Tencent ต้องการที่จะ go inter นะ คือเขาอยากให้เกม MOBA ไปสู่สากลโลก แต่ เอช โอ เค มันขายได้แค่ที่จีน TiMi Studio ก็เลยทำการคลอด ROV ออกมาโดยมี เอช โอ เค เป็นต้นแบบ พอคลอด ROV เสร็จปุ๊บก็ส่งให้ Garena ที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนั้นไปโปรโมท ซึ่งก็ โปรโมทได้ดีนะ ไทยไต้หวันเวียดนามค่อนข้างที่จะไฮแบบสุดๆ ส่วนประเทศอื่นก็ อืม เขามีเกมเฉพาะแล้วอะ มันก็พอได้ไปถูๆไถๆอะแต่ก็ไม่ได้มาก เชื่อเลยว่าไอตอนเปิดตารางบริษัทแม่ลูกเนี่ยคงจะเห็นชื่อ Riot ใช่ไหม บางคนน่าจะเกิดคำถามว่าทำไม Riot ไม่โดนล่ะ ทั้งที่ Tencent ก็เป็นบริษัทแม่ แต่ก่อน Riot เนี่ยไม่ได้มี Tencent มาควบคุมนะ คือตอนแรก Riot นั้นเป็นบริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ฉันจำชื่อบริษัทไม่ได้แต่คือมันไม่ใช่ของ Tencent แต่ในช่วงประมาณปี สองพันเก้า Tencent ได้ทำการซื้อหุ้น Riot และก็ แล้วหลังจากนั้นเหมือน Riot จะมาประกาศว่าได้ขายกรรมสิทธิ์ทั้งหมดให้กับ Tencent งั้นเท่ากับว่า Tencent นั้นจะกลายเป็นเจ้าของ Riot นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม Tencent ถึงมีบริษัทย่อยเป็น Riot ก็เพราะว่าได้ทำการซื้อหุ้นเรียบร้อย ตกลงอะไรกันเรียบร้อยแหละ ฉันไม่รู้ไปตกลงอีท่าไหนนะ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ หลายคนก็น่าจะถามว่า เอาในเมื่อ Riot เป็นของ Tencent จีน ทำไมเขายังทำพวกมีหูมีหางแล้วก็ตัวน่ากลัวน่ากลัวได้อยู่เลย ถึงแม้ Riot นั้นจะกลายเป็นบริษัทของ Tencent แต่ Riot ก็ยังก่อตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา คือสตูดิโอพัฒนาเกมหรือค่ายเพลงหรือหนังนะ ก็ยังคงตั้งอยู่ที่นั่นอ่ะ อืม ยังคงเป็นสตูดิโอที่พัฒนาเกมในสหรัฐอเมริกากฎหมายจีนมันเล่นได้ไม่สุด ถึงแม่งมันจะอยากเล่นก็เถอะ ต่างจาก TiMi Studio ที่มันตั้งอยู่ตรงจีนเลยกฎหมายจีนมาเล่นได้ มาส่งผลใหญ่กับที่ เอช โอ เค แล้วตอนเนี้ยกำลังลามมาที่ ROV พอจะเข้าใจหรือยังว่าทำไม ROV ที่ไม่ได้เปิดที่จีนถึงโดนกฎหมายจีน น่าจะพอไขข้อสงสัยได้แล้วมั้ง เออ เกือบลืมแฮะ ฉันเล่าไม่หมด คือ นอกจากที่เขาจะห้ามพวกครึ่งคนครึ่งสัตว์ หรือไม่ก็สัตว์ทั้งตัวเนี่ย เขาจะห้ามพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติด อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้อยู่ อีกอย่างหนึ่งที่เขาห้ามก็คือรอยสัก ฮีโร่ที่มีรอยสักแล้วก็น่าจะปล่อยเลยตามเลยอย่างลินดิสแล้วก็ยีน่านะ คงไม่ลบรอยสักพวกเธอหรอกมั้ง แต่เอาเป็นว่าตัวใหม่ๆอาจจะไม่มีรอยสัก จะไม่มีครึ่งคนครึ่งสัตว์หรือว่าสัตว์ทั้งตัว จะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติด ซึ่งไม่รู้มันจะส่งผลกระทบในเนื้อเรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าหลายตัวไม่ขาดเหล้าไม่ได้อย่างลิกเตอร์ ลาวิล ไวโอเนี่ย ไอ้พวกนี้มันขาดเหล้าไม่ได้ ไม่แน่ใจว่ามันห้ามการพนันด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าห้ามการพนัน ไอ้ลาวิลมึงโดนหลายกระทงนะ ทั้งเหล้าทั้งเล่นไพ่เนี่ย มันไปเล่นไพ่กับทูเรนแล้วทูเรนก็ฟ้าผ่าใส่หัวแม่ง แต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วก็คงไม่ส่งผลหรอกมั้ง ก็แค่นี้แหละที่จะพูด น่าจะไขข้อสงสัยว่าทำไมจีนถึงเล่น ROV ได้นะ เอาละ ตอนนี้ก็ก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมไปกดติดตาม YouTube นะ TikTok ผีเข้าผีออก ช่วงนี้ฉันใช้คำที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมเยอะ เผื่อโดนแบนก็จะได้ไปดูกันที่ YouTube นะ เอาละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า